สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา ทำการฝึกนะครับการรองบอลในตำแหน่งที่สองครับโดยจะมีขั้นตอนและวิธีการฝึกอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นเจ็ดขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผู้เล่นยืนในท่าเตรียมพร้อมนะครับการยืนในท่าเตรียมพร้อมจะเห็นได้ว่า จะต้องแยกเท้าสู่ช่วงไหล่นะครับผู้เล่นแยกเท้าสู่ช่วงไหล่ หรือ กว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับหรือกว้างกว่าไหล่เล็กน้อย งอเข่านะครับงอเข่าย่อตัวลงเล็กน้อยหมุนตัวไปข้างหน้านะครับแขนจะอยู่ ด้านข้างลำตัวหรือคอศอก มืออยู่ด้านหน้า นะครับในท่าเตรียมพร้อมนะครับตัวนี้คือลักษณะของการยืนในท่าเตรียมพร้อมนะครับตามองจุดหมาย นะครับตามองจุดหมาย โอเค ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับผู้ฝึกสอน นะครับจะต้องยืนอยู่ในตำแหน่ง ที่ พร้อมส่งบอลนะครับ ขั้นตอนที่สามผู้ฝึกสอนให้สัญญาณเตรียมพร้อมและสัญญาณเริ่ม ยกตัวอย่างเช่นเป่านกหวีดหนังสั้นนะครับให้สัญญาณนกหวีดหนังสั้น นะครับหรือ ให้สัญญาณ อัพนะครับเพื่อให้ผู้เล่น พร้อมที่จะเล่นนะครับต่อไปขั้นต่อไป คือ การส่งบอลนะครับผู้สอนส่งบอลไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับทิศทางที่กำหนดตอนนี้เราจะวาง marker ไว้จำนวนทั้งสองจุดจุดที่หนึ่งคือ สีเหลืองนะครับเป็นจุดที่ผู้เล่น ที่เข้ารับการฝึกจะต้องยืนในท่าเตรียมพร้อมนะครับต่อไป ตำแหน่ง marker ตำแหน่งสีชมพูหรือตำแหน่งที่สองนะครับคือทิศทางการส่งบอลนะครับของผู้ฝึกสอนนะครับในขั้นตอนที่สี่ผู้ฝึกสอนจะทำการส่งบอลนะครับหลังจากให้สัญญาณเริ่มของปิด ผู้ฝึกสอนจะทำการส่งบอลนะครับไปยังทิศทางที่กำหนด ผู้เล่นในตำแหน่งที่สอง เมื่อถึงขั้นตอนที่ห้าผู้เล่นตำแหน่งที่สองเคลื่อนที่เข้ารับบอลนะครับเคลื่อนที่เข้าบอลจากนั้น รับบอลหรือรองบอลบังคับทิศทางบอลไปยังทิศทางที่ต้องการนะครับขั้นตอนที่หก เพื่อนที่ไม่ได้เล่นบอลจะต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามรอรับบอลนะครับโดยรับบอลเสร็จแล้วเก็บบอลส่งในตะกร้าและขั้นตอนสุดท้ายส่งบอลในตะกร้าเสร็จเรียบร้อยเก็บบอลเสร็จเรียบร้อยนะครับให้วิ่งอ้อมหลังไปต่อแถวนะครับดูวิธีการสาธิตนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง พร้อม ในการฝึกนะครับเราจะให้ผู้เล่นยืนต่อแถว ตอน เรียงหนึ่ง นะครับตอนเรียงหนึ่งนะผู้เล่นหนึ่งคน จะอยู่ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเดินรอรับบอล นะครับ รอรับบอล จะรับบอลด้วยวิธีการรองบอล under ball ด้วยสองมือล่างก็ได้หรือรับด้วย สองมือก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่จุดมุ่งหมายนะครับจุดประสงค์ของการฝึกในวันนี้คือการเข้ารองบอลจากตำแหน่งที่สองเคลื่อนที่ เข้ามายังทิศทางที่กำหนดนะครับขั้นตอนที่หนึ่งยืนในท่าเตรียมพร้อม นะครับยืนในท่าเตรียมพร้อม พร้อม พร้อม โอเค ต่อหลังครับนี่ครับต่อหลัง พร้อม อย่าลืมตามความหมายครับแขนเหยียดตึง เอา โอเค เอา เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วดูทิศทางการส่งบอลดูจังหวะของบอลด้วยนะครับเมื่อเล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาอาจจะทำการรุกด้วยการหยอด นะครับในหน้าตาข่ายลักษณะนี้นะครับเราต้องดูจังหวะของบอลด้วยว่าเราจะเคลื่อนที่เข้าลักษณะไหนนะครับเมื่อกี้สไลด์หน้าหรือสื่อเท้ามาข้างหน้า เฉียงไปด้านข้างนะครับ อ่าพร้อม พร้อม พร้อม พร้อมดูจังหวะบอลด้วย พร้อม ไม่ผ่าน กลับที่เดิม กลับกลับไม่ผ่าน